สวัสดีค่ะ ช่องจัสมินพยากรณ์นะคะ วันนี้พี่หมอก็ได้มาทำเป็นแรนดอมอีกเช่นเคย เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่สามารถไปตัดสินใครคนใดคนหนึ่งได้เนาะ ฟังเพื่อเป็น guideline เพื่อความบันเทิงเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะ เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่สามารถไปเจาะจงใครได้นะจ๊ะเนาะ วันนี้พี่หมอได้มาทำในหัวข้อคลิปนะคะ มีคนแอบซุบซิบนินทาคุณ แล้วเขาเป็นใคร แล้วแอบซุบซิบนินทาทำไม ขอดูพลังงานพวกคนเหล่านั้นกันเลย ขอแบบว่า พี่ไพ่จ๋าขอแบบ ลักษณะท่าทาง นิสัยใจคอบุคลิกรูปร่างก็ได้นะคะเนาะเพราะไพ่ทาโร่ของพี่หมอ ใช้เป็นไพ่ร่วมนะคะ เราจะตีแนวร่วมแล้วเราจะไปดูปฏิกิริยาของเขา คนนั้นที่แอบซุบซิบนินทาคุณ เขาเป็นลักษณะท่าทางแบบไหน ขอพี่ไพ่ช่วยบอกด้วยนะคะ แบบเจาะจงแบบ แบบมันแบบ ชัดเจนหน่อยนะคะเนาะขอแบบเป๊ะๆเลยนะ ขอดูหน่อยนะคะเนาะ คนที่แอบนินทาคุณอะนะคะซุบซิบนินทาคุณแล้วซุบซิบนินทาไปเพื่ออะไรซุบซิบนินทาแบบทางดีหรือทางร้ายแล้วเขาเป็นใครลักษณะยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ขอดูพลังงานของคนที่ซุบซิบนินทาคุณก่อนเลยนะคะ ขอหนึ่งใบแรกโอ้โห The Judgment The Judgment ใบแรกก็พลังงานเยอะแล้วจ้ะทุกคนจ๋าโอ้ The Hierophant และอีกหนึ่งใบอุ้ยเด็กถือถ้วย พี่หมอว่าคนที่แอบซุบซิบนินทาคุณเนี่ย เป็นพลังงานของคนที่ จะดูเป็นเด็กก็ได้นะ หรือไม่งั้นก็ เป็นคนที่ <clears throat> มีความรู้เยอะ แล้วก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง เป็นคนที่มีความละเอียดรอบคอบ เป็นคนที่มีศีลสมาธิ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ หรือเป็นพลังงานของเด็กก็ได้ ถ้าเป็นพลังงานของเด็ก เด็กคนนี้จะต้องเป็นคนที่มีองค์กรความรู้เยอะเหมือนผู้ใหญ่ แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็จะเป็นคนที่แบบว่า เอ็นดูเด็กๆ หรือมีความเป็นเด็กอยู่ในตัว แต่มีความรู้เยอะมากๆ เป็นคนที่รักเด็กก็ได้ อะไรประมาณนี้ มีพลังงานของคนที่มีศีลสมาธิ เป็นคนที่ฉลาดมากๆ พี่หมอต้องบอกเลย เป็นคนที่มีความฉลาดมากๆ รักความยุติธรรม เอ๊ะ แล้วเขานินทาคุณซุบซิบนินทาเพื่ออะไรอ่ะ เป็นพลังงานของคนแก่ก็ได้นะ หรือไม่งั้นก็เด็ก แต่พี่หมอดูพลังงานของคนที่มีความรับผิดชอบสูง อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเขาซุบซิบนินทาทำไม โอ้โห 9ถ้วย โอ้ 4ไม้เท้า ที่เขาซุบซิบนินทาเนี่ย พี่หมอรู้ละ เขาต้องเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่คุณก็ได้ หรือเป็นคนที่ลูกน้องบริวาร หรือเป็นคนใกล้ชิดคุณน่ะ เป็นพี่น้อง เป็นญาติผู้ใหญ่ได้นะ แต่ที่ซุบซิบนินทาเนี่ยไม่ใช่ในด้านที่ผิดนะ ด้านสรรเสริญ เขามองว่าคุณ เขาอยากให้คุณเป็นหลัก เขาอยากให้คุณ มีงานมีการที่มันเป็นหลัก แล้วก็มีความมั่นคง นะคะ เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่งนะ น้องแมว โอ้โห ทุกคนตกใจหมดเลย น้องแมวกระโดดขึ้น อ่ะ ไปต่อค่ะ ทุกคนจ๋า ไปต่อจ้ะ พี่หมอดูถึงพลังงานของคนที่ พี่หมอดูถึงพลังงานของคนที่ มีความห่วงใยนะ ซุบซิบนินทา แบบปรึกษากันน่ะ แบบคนในครอบครัว แบบคนในบ้าน แบบพ่อ แบบแม่ แบบพี่ แบบน้องอ่ะ แบบผู้หลักผู้ใหญ่ปรึกษากัน ซุบซิบนินทา ห่วงใย ดูแล แล้วก็อยากให้คุณเป็นฝั่งเป็นฝา หรือเป็นปึกแผ่น หรือมีความมั่นคงในหน้าที่การงาน มีเกณฑ์เหมือนจะยกที่ยกทางให้ด้วยนะ เหมือนจะโอนที่โอนทางให้ด้วยนะ เหมือนจะได้มรดกอ่ะ เหมือนเป็นเกณฑ์ที่มีมรดก หรือต้องแบ่งมรดกอะไรสักสิ่งอย่างอ่ะ ให้กับคุณน่ะ ต้องมีการเกี่ยวข้องตรงนี้แน่เลย พี่หมอดูถึงพลังงานของคนที่ห่วงใย ซุบซิบนินทาอยากให้คุณได้ดีอะไรประมาณเนี้ย เขาปรึกษากัน พี่หมอว่าละ Devil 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 ขึ้นมาทำไม โอ้ เขาแอบซุบซิบนินทาอยู่ลับหลัง แต่ด้วยความห่วงใย เขาอยากให้คุณได้ เขาอยากให้คุณได้ นะคะ เขาอยากให้คุณได้นู่นได้นี่ ได้เหมือนที่เขาห่วงใยคุณน่ะ แต่คุณอาจจะเป็นคนที่แบบว่า ไม่ได้สนใจหรือมองข้ามก็ได้นะตรงเนี้ย นะคะเนาะ อ่ะ เดี๋ยวขอดูอีกนะ เนี่ย มีเกณฑ์ได้แบ่งได้อะไรกันบางสิ่งบางอย่าง แล้วเขาห่วงใยคุณนะ เขาห่วงใยเขากลัวคุณถูกหลอกถูกโกงด้วยเนี่ยนะคะ เขาต้องการความยุติธรรมให้คุณด้วย เหมือนเขาปรึกษาซุบซิบกันน่ะ เหมือนการซุบซิบของเขาคือการปรึกษากันน่ะ พี่หมอดูถึงพลังงานของคนที่ เกาะกลุ่มปรึกษา เป็นคนที่ห่วงใยคุณน่ะ เหมือนเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือเป็นพี่เป็นน้องอะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวคุณ เขาอยากให้คุณได้รับความยุติธรรม เขาตรงไปตรงมา แต่มีพลังงานบางพลังงานที่คอยเอาเปรียบคุณน่ะ เขารู้ ผู้หลักผู้ใหญ่พวกนี้รู้ว่ามีคนคอยเอาเปรียบคุณ เหมือนกันจะต้องแบ่งมรดก เหมือนกันจะต้องแบ่งจัดสรรปันส่วนที่ทางอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มรดกก็ได้นะคะเนาะ เนี่ย มันมีอะไรที่จะต้อง ต้องการความยุติธรรมต้องเรียกร้องความยุติธรรมอะไรให้คุณสักอย่างหนึ่งอะเขารู้ว่ามีคนที่หวังผลประโยชน์กับคุณ หรือมีคนคอยเข้ามาเอาผลประโยชน์จากคุณก็ได้ หรือกลัวคุณถูกหลอกถูกโกงอะไรประมาณนี้ได้ นะคะเนาะ เนี่ยเห็นไหมนะคะเขาห่วงใยเขาห่วงใยเขาห่วงใยคุณเนี่ยเห็นไหมมันเป็นไพ่เก้าไม้เท้าขึ้นอ่ะเขาอยากให้คุณมั่นคงอ่ะในหน้าที่การงานหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะตกงานอยู่ก็ได้ หรือคุณอาจจะหางานอยู่หรือมีอะไรที่มันขัดข้องทางเรื่องการงาน มีอะไรติดขัดในเรื่องชีวิตของคุณก็ได้เนาะเนี่ยนะคะเนาะเขาห่วงใยคุณนะเขาห่วงใยคุณนะ Chariot Chariot หมายถึงการเดินทาง การเข้มแข็ง อยากให้คุณมีความเข้มแข็ง มีรากฐานมั่นคง อยากให้คุณมีทุกสิ่งทุกอย่างที่มันมั่นคงอ่ะด้วยความห่วงใยของเขาอ่ะ พี่หมอดูถึงพลังงานคนที่ห่วงใยมากๆ น่าจะเป็นเครือญาติของคุณนี่แหละ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ได้นะคะเนาะ บางพลังงานนะ ห่วงใยคุณ มีเกณฑ์เดินทางด้วย มีเกณฑ์เดินทางที่ซุบซิบนินทากันอยากเดินทางมาหาได้นะ หรือเป็นห่วงเป็นใยกับคุณน่ะ อยู่คนทางไกลก็ได้ คนทางไกลก็ได้ อาจจะเป็นญาติพี่น้องที่อยู่ทางไกล หรือเป็นพ่อเป็นแม่ที่อยู่ทางไกลก็ได้เนาะ เนี่ยเห็นไหม ไพ่ของ The Empress จักรพรรดินีขึ้นมาแสดงว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อ่ะ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้ความรักคุณ ให้ความห่วงใยความเมตตาคุณน่ะ เปรียบเสมือนเป็นแม่เป็นพี่สาว เป็นอะไรหมดได้หมดเลยนะคะ เนาะ เนี่ย10ดาบ คุณดูสิ10ดาบขึ้นมาขยายกับ Devil อ่ะ แสดงว่าเขากลัวคุณถูกโกง ถูกหลอกจากคนที่คุณไว้ใจก็ได้ คือเขาห่วงใยไปทุกอย่างอ่ะ แล้วมันมีเกณฑ์ที่จะเป็นไปได้นะ เขาอยากให้คุณระมัดระวังให้มากที่สุด เขาเป็นห่วงเป็นใยคุณอ่ะ เหมือนที่ทางหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่มรดกหรือเป็นอะไรของคุณอ่ะ อาจจะมีคนโกงคุณไป หลอกคุณไปก็ได้ หรือการแบ่งทรัพย์สินอะไรก็ได้บางสิ่งบางอย่างอ่ะ ถูกเอาเปรียบ ถูกหักหลังอะไรประมาณนี้ได้หมดเลย นี่คือความห่วงใยจากเขา แล้วเดี๋ยวคุณจะได้รับความยุติธรรมด้วยนะ ขออีกหนึ่งใบ เกี่ยวกับคนรักได้ หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างหรือเขาซุบซิบนินทากันเกี่ยวกับคนรักเก่า คนรักเก่าของคุณ หรือคนที่ผ่านมาที่เคยหลอกลวงคุณก็ได้นะThe Lover ขึ้นมา เป็นคนที่ต้องเสียผลประโยชน์ให้กับคนรักอย่างเงี้ย คนรักอาจจะหักหลังก็ได้ คนรักอาจจะครั้งที่ก่อนมานะ ในอดีตนะ ในอดีตนะ พี่หมอต้องพูดถึงในอดีตว่าคนรักเก่าของคุณเนี่ย อาจจะเป็นคนที่เคยหักหลังคุณ คนที่เคยหลอกเอาทรัพย์สินเงินทองของคุณไปอะไรประมาณนี้ เขาเป็นห่วงคุณอีกอ่ะ เหมือนกับผู้หลักผู้ใหญ่เป็นห่วงคุณอ่ะ กลัวมีคนอื่นมาหลอกคุณไป หลอกเอาสิ่งของของคุณไปอะไรประมาณนี้ได้ มันเป็น10ดาบ Devil คือการนอกใจ คือการไม่ซื่อสัตย์ต่อคุณอะไรประมาณนี้ นี่คือความห่วงใยจากเขา ที่เขาคิดนะ เขาซุบซิบนินทากันอ่ะ มันไม่ได้ในทางร้ายนะ ไม่ได้ในทางที่ผิดนะ มันเป็นทางที่ดีอ่ะ ขอใต้สำรับนะ เขาอยากให้คุณระมัดระวังตัวเนี่ย4ดาบ เขาห่วงใยคุณอ่ะ เขาห่วงใยเขา อ่ะ4ดาบแล้วพี่หมอขอขยายอีก1ใบแล้วกัน ขอขยาย4ดาบว่าทำไมถึงออกมาเป็น4ดาบอ่ะ ขอขยายไพ่4ดาบนะคะเนาะ เนี่ยกลัวถูกหลอกถูกโกง กลัวคุณจะถูกคนหักหลัง กลัวคุณจะถูกคนคิดไม่ดีกับคุณอะไรประมาณเนี้ย ถูกหลอกจนหมดเนื้อหมดตัวหรือไม่งั้นคุณก็ต้องถูกหักหลัง หรือมีคนแบบเข้ามาเอาผลประโยชน์จากคุณเอาเปรียบจากคุณอะไรประมาณเนี้ยเนี่ยนะคะเนาะเขาอยากบอกอยากเตือนแล้วเขาก็เป็นห่วงคุณมากๆเลยอะตอนเนี้ย นะมันมี5เหรียญขึ้นมาด้วยอะปัญหาหนี้สินหรืออะไรสิ่งต่างปัญหาติดขัดทางเรื่องการงานหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างได้เนาะคือการห่วงใยของเขาคือคนที่ซุบซิบนินทาเนี่ย น่าจะเป็นเครือญาติคนที่ห่วงใยเราอะขอใต้สำรับแล้วกันนะจ๊ะ The Star ทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกเปิดออก ทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกกระจ่างแจ้งกระจ่างชัด ความยุติธรรมกำลังจะถึงคุณ เขาเหมือนเขาห่วงใยคุณแล้วก็อยากเตือนอยากช่วยเหลือคุณอะไรประมาณนี้คือคนซุบซิบนินทาเนี่ยคือการห่วงใยนะ พี่หมอดูถึงพลังงานของคนห่วงใยแล้วแหละนะคะเนาะเป็นคนห่วงใยแล้วก็ The Star เป็นคนใจบุญมากๆเลย คนที่เป็นห่วงเป็นใยคุณเนี่ยเป็นคนที่ใจบุญ เป็นคนที่อาบน้ำร้อนมาก่อนแล้วเขาก็รู้เหตุการณ์ล่วงหน้าไปหมดทุกอย่างเลย เพราะเขาเจอสถานการณ์สิ่งต่างคือเขาผ่านสถานการณ์มาเยอะแยะมากมายเขารู้ว่ามันจะเป็นยังไงไปยังไง คือเขาเป็นคนที่กังวลแล้วก็เป็นห่วง มันเป็นพลังงานของ คนที่แอบซุบซิบนินทาเป็นพลังงานของคนที่ห่วงใยไปซะงั้นเนาะนะคะ ยังไงแล้วนะถ้าใครมีพลังงานตรง หรือฟังแล้วมันคลับคล้ายคลับคลากับพลังงานของเราก็สามารถกดรับพลังงานที่ดีเอาไว้ แล้วก็ระมัดระวังถูกหลอกถูกโกง หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างถูกเอารัดเอาเปรียบได้ แต่ยังไงแล้วคุณก็เอาตัวรอดได้ เพราะว่าคุณมี The Judgment มีความยุติธรรม แล้วก็ Justice ขึ้นมาคุณเป็นคนฉลาดพอนะคะเนาะยังไงแล้วคลิปนี้พี่หมอต้องฝากไว้แค่นี้นะคะ ต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะ ถ้าใครที่ชอบยังไงก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หมอด้วยนะจ๊ะ คลิปนี้ยังไงแล้วพี่หมอต้องขอลาไว้เพียงเท่านี้ต้องจบไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ